ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา
ที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เนาะอากาศหนาวเย็นก็กลับมาอีกครั้งนะคะจังหวัดบึงกาฬของเราก็เมื่อเช้านะคะช่วงเช้าเนี่ยอุณหภูมิก็ลดลงนะคะอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสเลยนะคะน้องๆนักเรียนนะคะก็ใส่เสื้อกันหนาวนะคะอีกครั้งในรอบปีด้วยนะที่จังหวัดบึงกาฬนะคะซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดนะคะในภาคอีสานนะคะก็ได้รับผลกระทบจากความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งนะคะจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วนะคะอย่างเช้าวันนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะคะที่เขตเทศบาลเมืองบึงกาฬก็วัดอุณหภูมินะคะได้ประมาณ 14-15 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศเอาไว้ด้วยค่ะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 22 ธันวาคมก็อุณหภูมิก็จะลดลงอีกนะคะประมาณ 5 องศาเซลเซียสด้วยนะคะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 12-13 องศาเซลเซียสนะคะ ขณะที่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬค่ะก็มีการมาออกกำลังกายยามเช้ากันนะคะสัมผัสอากาศหนาวในช่วงเช้ากันด้วยบริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะเนื่องจากเป็นจุดที่มีความสวยงามนะคะสามารถจะชมพระอาทิตย์ขึ้นจากฝั่งสปป.ลาวได้รวมทั้งชมความสวยงามนะคะบรรยากาศยามเช้าสองฝั่งโขงนะคะที่มีความสวยงาม นอกจากนี้ก็มีการมาเดินนะคะมาวิ่งมาปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยานออกกำลังกายเพื่อสร้างความอบอุ่นนะคะให้กับร่างกายแล้วก็เสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะเช่นเดียวกับ เด็กๆนักเรียนนะคะที่โรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิศิษฐ์อำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬค่ะผู้ปกครองก็เริ่มให้เด็กๆนะคะสวมใส่เสื้อผ้านะคะเสื้อกันหนาวนะคะมาโรงเรียนอีกครั้งหลังจากที่มีอากาศเย็นลงอีกนะคะโดยอากาศเย็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะอุณหภูมิเนี่ย 19 องศามาวันนี้ก็นับว่าเป็นช่วงที่ 2 ในรอบปีนะคะที่มีอากาศเย็นมาเยือนอีกครั้งนะคะขณะที่เด็กๆบางส่วนค่ะก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะเล่นกีฬากลางแจ้งนะคะกลางแดดเพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะคะก่อนเข้าเรียนด้วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงป้องกันโรคที่จะมากับฤดูหนาวได้อีกด้วยนะคะซึ่ง กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็มีการพยากรณ์อากาศด้วยว่าอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนนะคะก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วก็จะทำให้ประเทศไทยค่ะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะอุณหภูมิก็จะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็จะมีลมแรงด้วย สำหรับบริเวณยอดดอยของภาคเหนือจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 3-13 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็บางพื้นที่ก็จะมีน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วยส่วนยอดภูนะคะในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 7-12 องศาเซลเซียสนะคะก็ ขอให้ประชาชนนะคะดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยรวมถึงต้องระวังนะคะเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดจากอัคคีภัยนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งแล้วก็มีลมแรงด้วยนะคะก็ นอกจากนี้นะคะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ประเทศมาเลเซียนะคะก็จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมก็จะมีกำลังแรงในช่วงวันที่ 22-25 ธันวาคมนี้ด้วยนะคะเรื่องของฝุ่นละอองในระยะนี้นะคะฝุ่นละอองเนาะประเทศไทยตอนบนก็มีแนวโน้มนะคะการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันลดลงนะคะเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นแล้วก็มีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะดังนั้นในเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนักนะคะในช่วงนี้แต่ว่าช่วงที่ลมน้อยลงเนี่ยอันนี้ก็จะต้องดูแลกันด้วยนะคะเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยนะคะในเรื่องที่อาจจะมี PM 2.5 มากขึ้นนะคะในระยะถัดๆไปด้วยค่ะ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา